ชุดนี้จะเป็นงาน USA นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีเอวเท่าไหร่กันบ้างนะคะ จะเป็นงานซิปกับงาน ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะประมาณ เจ็ดแปด ตัวเนาะ เป็นงาน USA หมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำ ตัวนี้สีขาว สีฟอก สียีนนะคะ เรามาดูตัวนี้ตัวแรกกันเลยนะ ตัวนี้จะเป็นรหัส หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ เป็น เอว สี่สิบ นะ ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นทรงกระบอกตรงนะ จะเป็นเป้าซิปนะคะปะเกนหลุดนะคะ เป็นงาน USA ที่หายากที่สุดแล้วนะคะ ดูด้านหน้าสภาพเต็มนะ ผ้าหนานิ่มนะคะ ตัวนี้ไม่มีตำหนินะคะ เราให้ดูข้างในไปแค่นะคะว่าใช่ USA ไหมนี่นะคะ ตัวนี้จะเป็น USA นะคะ จะเป็นเป้าซิปนะคะ สีเข้มทั้งตัวเลยนะคะทั้งด้านหน้าด้านหลัง เป้าเต็มนะคะ เป้าเต็ม เอว สี่สิบ ใครใส่ เอว สี่สิบ ทักเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด เจ็ดหูนะคะ จะเป็นตะเข็บเดียว ตัดขามาแล้วนะคะเอามาดูตัวต่อไปนะ ตัวต่อไปรหัส หนึ่งหนึ่งสองศูนย์เก้า นะคะ เป็นป้ายอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัดจินได้ สี่สิบสอง นะ ยาวทั้งตัว สี่สิบ ไปขาอยู่ที่ เก้า นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นงาน USA ประเก็นเต็มนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าจะมีตำหนินะคะ จะเป็นจุดอ่าแล้วว่าสกิดไฮเตอร์นะคะ ตัวนี้เป็นจุดไฮเตอร์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นงาน USA ตัวนี้ป้ายแคร์ไม่มีนะคะ ป้ายแคร์หลุดนะ ตัวนี้อ่า USA นะคะ อ้างอิงจากตรงเลขกระดุมนะคะ ห้าห้าสาม นะคะ จะเป็นงาน USA นะคะ ตัวนี้ตัดขามาแล้วนะคะ สภาพเต็มนะคะ เป้าเต็มนะ ตัวนี้จะเป็นตะเข็บคู่นะคะ ตะเข็บคู่ งาน USA นะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ จะอาจจะมองไม่ชัดนะ ตัวนี้เขียนไว้ว่า USA นะคะ ตรงตะเกนนี้นะคะ ตัวต่อไปเรามาดูสีดำนะ ตัวนี้จะเป็นสีดำซีดนะคะ รหัส เจ็ดหกหนึ่งเจ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็น เอว ยี่สิบเจ็ด ยาวท่อนตัว สามสิบเก้า ปลายขาอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นงาน USA นะคะ เป็นลักษณะผ้าหนานิ่มแต่ทรายนะคะ ตัวนี้จะเป็นเอวเล็กนะ เอวเอวเล็กที่สุดแล้วนะคะ เอว ยี่สิบเจ็ด ด้านหน้าสภาพเต็มนะคะ เป้าเต็ม ด้านในจะมีตำหนิชุนเนียนนะคะ อันนี้ด้านนอกนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะ เอาคนที่รับได้แล้วกันเนาะ ป้ายแคร์ Made in USA นะคะ ตะเข็บคู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตะเข็บคู่ ตัดขามาแล้วนะคะ ตัวนี้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ สภาพเต็มนะคะ เป้าเต็ม มีจุดเดียวตำหนิชุนเนียนนะ ตัวต่อไปเรามาดูสีขาว รหัส แปดศูนย์สี่เจ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็น เอว ยี่สิบเจ็ด เหมือนกันนะ ยาวทั้งตัว สามสิบเก้าจุดห้า ปลายขาอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงาน USA เหมือนกันนะ เป็น สีขาวนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ตัวนี้ป้ายแคร์อยู่ตรงนี้นะคะ มีใบเดียวป้ายแคร์อยู่ตรงนี้ เป็นงาน USA นะคะ จะอยู่ตรงปะเกณนี้เลยนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ ถ้าดูใกล้ๆจะเห็นนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ สภาพเต็มนะคะ เป้าเต็ม จะเป็นตะเข็บคู่นะคะ ตะเข็บคู่ ตัวต่อไป ตัวนี้จะเป็นงานฟอกรหัส เก้าสองแปดศูนย์ นะคะ เป็น เอว ยี่สิบหก ตัวนี้ก็จะเป็นงาน USA นะคะ ดูด้านหน้าสภาพเต็มนะคะ เป้าเต็ม ป้ายแคร์ตัวนี้อยู่อยู่ ตัวนี้มาจาก Made in USA นะคะ เป็นงานฟอก ลักษณะผ้าหนานิ่มแต่ทรายนะคะ สีสวย ตัวจริงสวยนะ ตัวจริงสวยนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ อ่า ประเก็นหลุดนะ ตัวต่อไป เอวเล็กนะคะ เอวเล็ก รหัส หนึ่งศูนย์แปดสองเก้า นะคะ เอว สามสิบจุดห้า ยาวทั้งตัว สี่สิบสามจุดห้า นะคะ ไปขาอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ นะ ตัวนี้ประเก็นหลุดค่ะ จะเป็นงานเฟดนะคะ แล้วก็แต่งเซอร์ด้านขวาขาขวานะคะ ตัวนี้จะเป็นเลขกระดุมตองตองห้านะคะ เป็นงาน USA ตัวนี้ทั้งด้านหน้าด้านหลังสภาพเต็มนะคะ ตัวจริงสวยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตะเข็บคู่เล็ดนะคะ ตัดขามาแล้วค่ะ ตัวต่อไปนะคะ รหัส หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง นะคะ ตัวนี้ป้ายอยู่ที่ สี่สิบสอง วัดจริงได้ สี่สิบสองจุดห้า ยาวทั้งตัว สี่สิบสาม นะคะ ป้ายขาอยู่ที่ เก้า ตัวนี้จะเป็นหมึกแดงนะคะ เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เป็นผ้าหนานิ่มแต่ทรายนะคะ ดูด้านหน้า ด้านหน้าสภาพเต็มนะคะ กระดุมมี หก เม็ดนะคะ ป้ายแคร์มีนะคะ ตัวนี้มาจาก USA นะคะ ตัวนี้ก็ USA นะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ด้านหน้า ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแต่ทรายนะคะ ตะเข็บคู่นะคะ เข็บคู่ อ่ะให้ดูเนื้อผ้าชัดๆ อันนี้เรามาดูเนื้อผ้าชัดๆกันเลยนะคะ อันนี้คือ ตัว เอว สี่สิบสอง นะ เนื้อผ้าละเอียดแต่แต่ทรายละเอียดสวยงามนะคะ สวยบอกเลยว่างาน USA เนี่ยหายากที่สุดแล้วนะคะ ใครอยากได้งาน USA ก็ติดต่อมาได้นะคะอ่ะให้ดูอีกตัวหนึ่งเนื้อผ้านะคะ ให้ดูเนื้อผ้าอีกตัวหนึ่งโอ้โห ตัวนี้สวยมาก สีสวยมาก แล้วแต่คนชอบนะคะ มีสีเข้มสีก็สียีน นะคะ ดูด้านหลัง อันนี้ของจริงนะคะ ถ่ายรีวิวให้ดูกันชัดๆเลยนะ ตัวสีเข้ม อันนี้จะเป็นเป้าซิปนะคะ ลักษณะเนื้อผ้านะคะ หนานิ่มนะคะ สีเข้มทั้งตัว บอกเลยว่าตัวจริงสวยทุกตัวนะคะ ค่ะชุดนี้ทั้งหมดที่รีวิวไปในวันนี้นะคะ มี เอว ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สี่สิบสอง นะคะสำหรับคนที่อยากได้งาน USA นะคะ ซึ่งปัจจุบันเป็นงานที่หายากที่สุดแล้วนะคะสำหรับคนที่อยากจะเก็บไว้อยากจะสะสมหรือว่าซื้อใส่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ก่อนที่จะหมดนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้งาน USA เหลือเหลือเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ